สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องสไตล์เจ๊นงค์ค่ะ เพื่อนๆ จ้า มื้อนี้มากินข้าวมันไก่ร้านกินนี่นะคะ กินนี่สาขาใหญ่เนาะ เป็นสาขาอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆ จ๋า ถ้าผู้ใดมาอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆ ถ้ามาบ่ได้กินข้าวมันไก่กินนี่ ถือว่ามาบ่ฮอดอำเภอสตึกเด้อเพื่อนๆ เด้อ ร้านเขาสะอาด แล้วก็อาหารอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ จ๋า ตามเจ๊นงค์มากินข้างในเด้อค่ะเพื่อนๆ ตามมากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ จ๋า มากินข้าวมันไก่นำกันเด้อมื้อนี้นะคะ วันนี้นะคะมาโอนบ้านเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพราะพอดียังบ่ทันฮอดเวลาเนาะ 8 โมง 8 โมงครึ่งเนาะเพื่อนๆ ก็เลยแวะมากินข้าวก่อนเนาะ อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่กินนี่นะคะ อันนี้เป็นสาขาใหญ่เนาะ สาขาอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆ จ๋า ร้านเพิ่นหรูหรามากเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านนานแล้วนะคะเพื่อนๆ จ๋า ดั้งเดิมเลยนะคะ เป็นของอำเภอสตึกนะคะ ถ้าผู้ใดมาอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆ บ่ได้มากินข้าวมันไก่กินนี่น่ะ ถือว่ามาบ่ฮอดอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆ จ๋า แซ่บแซ่บนะคะ ข้าวมันไก่เพิ่นนะ แล้วก็ร้านเพิ่นสะอาดสะอาดสะอาดดีเพื่อนๆ ของกินของอยากเป็นแบบนั้นเพื่อนๆ จ๋า น่านั่งบ่ ขออนุญาตถ่ายคลิปนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นขนมนะคะเพื่อนๆ จ๋า ผู้ใดมาอำเภอสตึก ถ้าผู้ใดมากินข้าวมันไก่นี่นะคะเพื่อนๆ มาไม่ถึงอำเภอสตึกนะคะ ร้านข้าวมันไก่กินนี่อร่อยมากที่สุดในอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆ จ๋า หม่องนั่งก็หรูหรามากเลยนะคะ น่านั่งไหม บรรยากาศดีดีนะคะ ใครไปเยอะเยอะนะคะเพื่อนๆ จ๋า นี่นะคะเพื่อนๆ จ๋า เบิ่ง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  หมดทุกวันนะคะเพื่อนๆ ขนาดนี้นะคะ หมดทุกวันเพื่อนๆ เนาะ สะอาดสะอาดมากเลยนะคะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ จ๋า นี่ จัสมินมานี่นะคะ น้องโซเฟียกำลังกินข้าวมันไก่อยู่นะเพื่อนๆ เนาะ จัสมินทักทาย FC หน่อย โอ้ย ดูโซเฟียนะคะ ดูโซเฟียหลับอยู่นะคะ ยังไม่อุ้มเนาะ นี่ค่ะของเจ๊นงค์นะคะเพื่อนๆ จ๋า มาเด้อเพื่อนๆ เด้อ มากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆ เด้อนะคะ อร่อยมากมายเลยนะคะ เจ๊นงค์โคกนะเพื่อนๆ แต่เช้านะ พอดีมื้อนี้ลูกสาวนะคะ น้องพลอยนะคะ มาโอนบ้านนะเพื่อนๆ เนาะ มาโอนบ้านเป็นของตัวเองนะคะ วันนี้วันที่ 19 เป็นวันดีนะเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ จ๋า คลิปนี้ EP นี้เจ๊นงค์สิเก็บไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ